นะครับ ผมบ่าวเฒ่าขาเลาะครับ มื้อนี้ เลาะมาภูเขาอำเภอแม่แตงมาพ้อ อ่า น้ำพุนะครับ น้ำพุร้อนอุทยาน โอ้นะครับ อันนี้ดูป้ายแล้วครับ เดี๋ยวจะพาเบิงพาพี่น้องเที่ยว อ่าเบิง โป่งน้ำร้อนบ่ครับ น้ำพุ นะครับ ตำบลป่าแป อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับ เมื่อนี้เที่ยวขึ้นมามาเลาะครับ เราไปเรารอมาเพิ่นบอกว่ามี อ่าน้ำพุน้ำร้อน โดยธรรมชาติพุขึ้นจากภูเขาพุ่งขึ้นจากภูเขาด้วยครับดื้อ นะครับนี่สังเกตเบื้องดีๆครับ โดยธรรมชาติจากภูเขา ไม่รู้ว่ามายังไงไปยังไงครับ ร้อนมาก เอาละครับสังเกตเบิ่งครับพาพี่น้องเบิ่ง บ่อน้ำร้อนครับ บางท้องถิ่นว่าบ่อน้ำร้อน โอ้นะครับพุ่งขึ้นสูง สังเกตดูครับ อยู่ตำบลป่าแป <laughs> เอ่ออำ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่เจ้าประมาณนั้นครับ นี่พุ่งขึ้นจากภูเขาครับ โป่งน้ำร้อนโป่งน้ำพุก็ว่าได้ครับอันนี้ภูเขาครับปูนปุ่นบ่อหนึ่งครับ พุ่งขึ้นแต่เทิงๆ แต่ อ่าบ่กล้าไปครับ อ่าเบิ่งน้ำพุอยู่หม่องนี้ก่อน หม่อง อ่าเพิ่นอุทยานเพิ่นให้ เลาะให้เที่ยวได้ครับ มันมีเขตอันตรายพร้อมครับ นี่ความร้อนนี่เพิ่นบอกไว้ว่าประมาณเก้าสิบองศาล่ะครับ ลงไปในลวกแน่นอน นะครับพุ่งขึ้นมาจากภูเขา บ่รู้ว่าสาเหตุว่าเกิดขึ้นมาจังไดครับเพิ่นเลยเอิ้นว่าโป่งน้ำร้อน โดยธรรมชาติ พี่น้องสังเกตได้ครับเด้อ เดี๋ยวจะพาเบิ่ง โดยรอบแป๊บหนึ่งครับ ก็มีนักท่องเที่ยว นะครับเพิ่นก็มาหลายๆ จากทุกภาคส่วนก็มาเยี่ยมชมกันนี่แหละครับ มาอาบน้ำบางคนก็มาอาบน้ำแร่แช่น้ำ ร้อนอะไรประมาณนั้นนะครับ โดยธรรมชาติ บางท่านบางคนก็ว่าลงอาบน้ำร้อนแล้ว สุขภาพแข็งแรงนะครับคงจะเป็นน้ำแร่ สุขภาพก็แข็งแรงครับลงแช่น้ำร้อน บางท่านบางคนก็ว่า เป็นมะลอกงอกง่อย <laughs> เป็นเมียเป็นเพี้ยเป็นบ่ แข็งแห้งมาอาบ น้ำ โป่งน้ำร้อนนี่ครับไปแช่น้ำร้อนอยู่ตารางนะครับอันนี้เป็นต้นมันครับเป็นต้นที่ อ่าผุขึ้นที่แรกนะครับมันจะไหลลงห้องไปแล้วก็ อ่าทางหน่วยงานเป็นเฮ็ดหมองให้ อาบอยู่ทั้งใต้ครับ อ่าเป็นห้อนพอดีครับ บางคน อ่าเป็นโรคไข้ไข้เจ็บหาสาเหตุบ่ได้มาแช่น้ำแร่แช่น้ำร้อนจากธรรมชาตินี่ว่าเศร้าครับสุขภาพต่างๆแข็งแรงเบิดประมาณนั้นครับ ดีมากๆอ่าเดี๋ยวสิพา อ่าเบิ่งโดยรอบครับ โอ้ นะครับเดี๋ยวเบิ่งธรรมชาติโดยรอบอันนี้ทางขึ้นมาครับ ขึ้นมาจาก สันล่าง นะครับขึ้นมายอด ต้นที่มันผุขึ้นที่แรกครับ มันนั่นครับ ขึ้นมาห้องน้ำน้ำภูเขาขึ้นมานี่ครับ โอ้อันนี้เป็นว่า การทดสอบการต้มไข่ครับ มันความร้อนตำใดเพิ่นพิสูจน์แล้วว่าการต้มไข่ ไอ้เพิ่นต้มไข่เบิ่งอันนี้มอง พิสูจน์การต้มไข่ครับ ไข่อ่อนเค็ม อืมไม่ย่ายนี่เรา เอ่อนี่สังเกตนะครับเด้ออันนี้การพิสูจน์การต้มไข่ นี่ครับเบิ่ง
อันนี้ห้านาที อันนี้สิบห้านาทีก็จะได้ไข่สุกห้านาทีก็จะเป็นยางยางมะตูม
อ๋อ ห้านาทีจะได้เป็นไข่ลวก <laughs> เออนี่ครับอันนี้ไข่หานาทีครับ แล้วอันนี้ ถ้าต้มไปถึง สิบห้านาที นะครับถ้าต้มไว้สิบห้านาที มันจะเป็นไข่สุกครับ ประมาณนั้นครับนี่นะครับเป็นเหตุการณ์ตรวจสอบเบิ่งอันนี้คือความร้อนครับ อ่าเดี๋ยวเบิ่งวิธีว่าเพิ่นเฮ็ดจังได จะมีคนมาต้มไข่ นะครับโอ้วิธีต้มไข่เอาลงจังซี่บ่ นี่ครับอันนี้การต้มไข่ครับ เอาใส่กระตองซ่อน ใส่กระตองซ่อนแล้วก็แช่ แช่น้ำพุนี่นะครับน้ำร้อนนี่แหละ ถ้าห้านาทีจะเป็นไข่ลวก ถ้าสิบห้านาทีจะเป็นไข่สุกประมาณนั้นแหละครับ อ่าเนี่ยครับพออันนี้จักนาทีเนี่ย
อันนี้ต้มมาแล้วสิบห้านาทีเพราะว่าสิเอาไข่ยางมาโอ้ห้านาทีเดี๋ยวไข่ยางมะตูม
อ๋อ โอ้ ถ้าจะเอาไข่ยางมะตูมต้องลงแช่ไว้ประมาณห้านาที <laughs> นี่หานาทีเห็นบ่เนี่ยอ้าวเดี๋ยวครับ เดี๋ยวเผ็ดไข่มะตูมเป็นบ่ เอานะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง ตัวหลอบโอ้นะครับน่าสนใจมากๆนะครับอันนี้เป็นน้ำพุร้อนโดยธรรมชาติไม่รู้จะขึ้นมายังไง พุ่งขึ้นจากภูเขา ยอมอำเภอป่าแปครับ โป่งน้ำร้อนเนี่ยอยู่ ตำบลป่าแป อำเภอแม่แตง <laughs> เออเชียงใหม่ครับ โอ้อายขึ้นฮอด มีอายเหลียวไปเห็นภูเขาแดดส่องยังไม่เห็นครับ โอ้สุดยอดเลย นี่คืออายน้ำร้อนครับ นี่นะครับพุ่งเดียดจูสันนี่แหละครับเบิดปีประสาทครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งเอ่อ ตารางไหลลงไปแล้วคนจะมีร่องน้ำต่อลงไปเห็ดให้คนมา อาบมาแช่กันนะครับ อาบน้ำและแช่ น้ำอุ่นน้ำร้อนสุขภาพแข็งแรงดี นะครับคนแถวนี้เป็นสุขภาพแข็งแรงครับ เป็นเที่ยว ลงมาอาบ เดี๋ยวจะพา ลงมาเบิ่งโดยรอบครับ ว่าสันลางเนี่ยโอ้บ่ฮู้ว่าคนจะหลายหรือบ่หลายครับ ปกติแล้ว รถจะจนบ่มีหม่องจอดครับ แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าเงียบเหงาไปจักหน่อยว่าซั่นแต่ปานนั้นยังบ่มีหม่องจอดอยู่ครับ นี่ทางลงไปนะครับ ขึ้นมานี่ครับก็ลงไปนี่แหละครับ ไปตามไปดูครับ อันนี้ทางลงครับ โดยธรรมชาติ ทางตรงมาหันก็เป็นอีก เส้นทางหนึ่งนะครับต้องมาลงมานี่นะครับ ดูตามป้ายมาอันนี้ป้ายคืออะไร อ๋อ นะครับจะมีที่ ชี้ทางทุกระยะนะครับ ตกลงไปทางนี้มันจะใกล้กว่าประมาณนั้น ลงก็ลงครับ อ่านะครับวันนี้เป็นทางน้ำปล่อยลงมาจากหมองน้ำพุครับก็ลงมาตาม ที่ลาดชันลงมานะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ร่องน้ำ ลงไปพูดแล้วครับ ลงไปหมองไปที่อ่างไว้คนแช่ไปแล้วครับ นะครับไหลลงมานี้ นะครับ เออจับเบิ่งกันน้ำ โอ้ โอ้ร้อน ร้อนจริงๆครับล้างมือก่อน ไหลลัดลงมาหันครับ ไหลลงมานี่ อาจจะลงไปอยู่ที่ อ่า เป็นเรื่อง ท่องเที่ยวให้คนอาบ แช่น้ำร้อนครับ แช่น้ำพุร้อนอยู่ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวลงไปดูครับ โอ้กกใหม่ยังไม่ใหญ่จังนะ กกใหม่โบราณนี่ครับ จะหลายร้อยปีอยู่ครับกกนี่ครับ เป็นภูเขารอบๆครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งชั้นล่างครับ ครับเบิ่งชมวิวก่อนครับ อันนี้เป็นลานจอดรถสันล่าง เป็นเรื่อง ท่องเที่ยวอยู่หม่องนี้ครับ คนจะมา แช่น้ำอุ่นอยู่กันตรงนี้ครับเดี๋ยวพาไปดูครับ โอ้เดี๋ยวเบิ่งเทิงนั้นภูเขาเป็นสันๆครับ แดดก็ส่องพอดี แหล่งท่องเที่ยวครับ นะครับอันนี้เป็นอ่างแช่น้ำอุ่นแช่น้ำร้อน นะครับลงมาจากทางเครื่องครับผมก็มาเห็ดอ่าง ให้แช่ครับ อุ่นพอดีครับลงมานี่ โป่งเดียดและโป่งน้ำร้อน ตำบลป่าแป อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ พี่น้องจะมาเที่ยวกันมาเลยครับเด้อ บรรยากาศธรรมชาติสวยงาม มาแช่น้ำร้อน อาบน้ำอุ่นแช่น้ำร้อนสุขภาพแข็งแรงว่าซั่นนะลางคนว่าเป็นโรคเป็นไข้ มาแช่ก็เศร้าครับ สุขภาพบ่แข็งแรงก็มาซุบน้ำแร่น้ำร้อนนี่แหละครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่ง บรรยากาศสวยงามมากเลย มีบันไดลงไปโบราณลงไปเป็น ขั้นขั้นบันได แต่ก่อนเนี่ยฝรั่งมาท่องเที่ยวหลายครับตอนนี้รู้สึกว่าจะห่างไปจักหน่อยเพราะว่าโรค ต่างๆนี่เขามา เป็นอ่าง น้ำร้อนแช่ได้ครับเหมือนลงมาเป็น คนก็จะลงอาบลงแช่กันครับบ่ขาด มาเรื่อยๆครับ เออครับอันนี้ก็เป็นลงมาเป็นอ่างๆน้ำเพิ่นก็จะถ่ายเทออกอยู่ตลอดครับให้น้ำ อุ่นน้ำร้อนลงมาอย่างเทิงๆลงมาเทิงๆก็มาค้างไว้นะครับเป็นอ่างให้คนอาบคนแช่ครับ ประมาณนั้น ปล่อยลงมานะครับคล้ายๆน้ำตกครับ เป็นน้ำแร่น้ำอุ่นตกลงมานะครับปล่อยลงมาจาก บันได จากเทิงๆลงมาก็มาเป็นขันลงมาบันไดลงมานี่ นะครับก็มาลงเป็นอ่าง ให้คน มาแช่น้ำแร่กัน ครับเดี๋ยวลองเบิ่งน้ำเบิ่งหนีก็น่า ร้อนอุ่นขึ้นไหน เอาคลิป แล้วคลิปนี้ครับเบิ้งไว้เที่ยวไว้บ่อน้ำร้อนไว้ท่านนึงครับ เดี๋ยวเอาแช่น้ำแร่จังน้อยกันครับ ลาพี่น้องท่องเที่ยวไว้ท่านนี้ครับ ไปแล้วครับ